สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับประจำวันพุธที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ต่อเนื่องกันมาจากเมื่อวานนี้หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือจตุพรลากไส้ทักษิณ ตอนจบ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สารส้มซึ่งเป็นคนที่เขียนคอลัมน์นี้เนี่ย เริ่มต้นบอกว่าเมื่อวานนี้ ได้ขีดเส้นใต้ประเด็นสำคัญเรื่องที่นายจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยลากไส้นายทักษิณชินวัตรไปแล้วนะครับ เรื่องของการกดดันการบงการเวทีเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการวางแผนซ้อนแผนที่จะยึดเวทีไม่ยอมให้แกนนำเนี่ยยุติการชุมนุมบนเวที จตุพรนี่บอกเองนะครับบอกเองว่าผมเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากทักษิณชินวัตรโทรมาถามผม ทักษิณถามผมว่าหยุดเวทีแล้วเนี่ยจะหยุดได้อย่างไรแล้วผมจะได้อะไร ผมนี่หมายถึงทักษิณนะครับ สุดท้าย ทักษิณก็รอดจากคดีนปช.ก่อการร้ายโดยที่อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้อง ทีนี้วันนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าผลจากการเคลื่อนไหวชุมนุมที่คนแดนไกลคอยกดรีโมทคอยแทรกแซงบงการการชุมนุมของคนเสื้อแดงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของเจ้าของเวทีตัวจริงในครั้งนั้นเนี่ย บ้านเมืองไทยเราต้องหายนะกันขนาดไหนนะครับ ถ้อยแถลงของนายจตุพรบางส่วนเนี่ยไปสอดรับกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏเอาไว้ในรายงานของคออปรายงานฉบับเต็มของคออปเนี่ยบางช่วงบางตอนระบุถึงเหตุการณ์วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับจุดที่น่าสนใจมีดังต่อไปนี้ครับ ประการที่หนึ่งครับ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์การกระชับพื้นที่ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ยนะครับ ในช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาสรรหา ได้นำสวกลุ่มหนึ่งเข้าไปปรึกษากับแกนนำนปชที่สี่แยกราชประสงค์เพื่อหาทางยุติความรุนแรง แต่การเจรจาเนี่ยไม่ได้ข้อยุตินะครับโดยรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะเจรจาก็ต่อเมื่อแกนนำและผู้ชุมนุมเนี่ยยุติการชุมนุมก่อนเท่านั้นแล้วก็ให้แกนนำส่งผู้ชุมนุมเนี่ยกลับบ้านให้เรียบร้อยแล้วเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ เหตุการณ์วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยนะครับ รายงานของคออปเนี่ยเขาระบุว่าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมนปช ยังคงชุมนุมกันอยู่ในพื้นที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์และก็บริเวณใกล้เคียง รวมถึงบริเวณรอบนอกพื้นที่การชุมนุมในจุดที่เจ้าหน้าที่ทหารตั้งด่านปิดล้อมพื้นที่อยู่ โดยยังคงปิดกั้นเส้นทางห้ามบุคคลเข้าไปในบริเวณพื้นที่แยกราชประสงค์อย่างเด็ดขาดนะครับแต่สามารถให้ผู้ร่วมชุมนุมเนี่ยออกจากพื้นที่ของการชุมนุมได้ เจ้าหน้าที่เริ่มปรับกำลังเตรียมพร้อมในเวลา สามนาฬิกาเพื่อดำเนินการตามมาตรการกระชับวงล้อมเพื่อสลายการชุมนุม แล้วปฏิบัติการก็เริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของเช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มปิดการจราจรบนถนนพระรามที่สี่ ถนนวิทยุ ถนนอังรีดูนัง และเจ้าหน้าที่ทหารเริ่มเข้าควบคุมพื้นที่บริเวณสวนลุมพินีและพื้นที่โดยรอบ มีการเคลื่อนกำลังจากแยกสะพานไทยเบลเยียมไปตามแนวถนนวิทยุ จากหน้าอาคารอื้อจือเหลียงเข้าไปในสวนลุมพินี และก็จากแยกศาลาแดงเข้าไปทำลายแนวกั้นของผู้ชุมนุมที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หก โดยเคลื่อนกำลังไปบนถนนราชดำริถึงแยกราชดำริเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา จนกระทั่งแกนนำนปชประกาศยุติการชุมนุมเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที สอช จึงมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ทหารทุกหน่วยหยุดการปฏิบัติการและเตรียมพร้อมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ชุมนุมที่ต้องการเดินทางไปยังสนามกีฬาแห่งชาติเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา ประการที่สามครับ เหตุการณ์ความรุนแรงในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยนะครับ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบห้า ศพด้วยกัน เสียชีวิตที่บริเวณสวนลุมพินีกับถนนราชดำริ หก ศพ เสียชีวิตบริเวณถนนราชปรารภและสามเหลี่ยมดินแดงอีก สาม ศพ เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่วัดปทุมวนารามอีก หก ศพด้วยกัน นอกจากนี้นะครับยังมีการเผาอาคารสถานที่อีกหลายแห่งในบริเวณข้างต้น รวมไปถึงบริเวณถนนพระรามที่สี่ ที่บ่อนไก่ รายงานของคอปเนี่ยยังระบุชัดเจนนะครับว่าในปฏิบัติการดังกล่าวมีการวางกำลังบนรางรถไฟฟ้า บี ที เอส ด้านลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หกบนสะพานไทยญี่ปุ่นและก็สะพานไทยเบลเยียมอีกด้วย ผู้ชุมนุมได้วางระเบิดแสวงเครื่องเอาไว้ตามแนวกีดขวางต่างๆของผู้ชุมนุม โดยการปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ทหารได้ใช้รถยนต์สายพานลำเลียงหุ้มเกราะปืนลูกซองและปลยกระสุนจริงในการปฏิบัติหน้าที่ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทหารเคลื่อนกำลังขึ้นไปตามถนนราชดำริมุ่งหน้าแยกเข้าสู่ถนนสารสินซึ่งมีเต็นท์ของผู้ชุมนุมและสิ่งกีดขวางต่างๆทั้งบนทางเท้าและผิวการจราจรมีบังเกอร์ยางรถยนต์ของผู้ชุมนุมเนี่ยลุกไหม้อยู่บริเวณหน้าอาคารสกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มีการต่อต้านจากกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยการใช้สิ่งเทียมอาวุธและมีการปะทะกับคนชุดดำซึ่งใช้อาวุธปลยและยิงลูกระเบิดโจมตีเจ้าหน้าที่ทหารที่เคลื่อนกำลังไป มีผู้พบเห็นคนชุดดำอยู่ริมถนนนะครับใกล้กับแท้งน้ำหน้าอาคารสภากาชาดไทยเจ้าหน้าที่ทหารเลยต้องตอบโต้ด้วยการยิงปืนลูกซองและปลยกระสุนจริงไปตามถนนราชดำริในทิศทางสี่แยกราชประสงค์ซึ่งมีผู้ชุมนุมและชายชุดดำอยู่ในนั้นด้วย จากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะครับพบรอยกระสุนจำนวนมากบนตอหม้อรางรถไฟฟ้า บี ที เอส และสองข้างทาง มีทิศทางการยิงตอบโต้กันร่องรอยกระสุนส่วนใหญ่จะมีทิศทางการยิงไปทางสี่แยกราชประสงค์ เหตุการณ์ในเช้าวันดังกล่าวเนี่ยมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหลายคนจากกระสุนปืนความเร็วสูง มีการใช้ลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โจมตี ผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุจนมีผู้ชุมนุมสี่คนเสียชีวิต มีช่างภาพชาวอิตาลี หนึ่งคนเสียชีวิต ทำให้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศและเจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บและทำให้เจ้าหน้าที่ทหารนายหนึ่งเสียชีวิตรวมแล้วในเหตุการณ์ดังกล่าว มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดหกศพด้วยกัน มีรายงานว่าเวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับเชื่อว่ามีคนชุดดำเนี่ยยิงปืนสงครามเข้าใส่เจ้าหน้าที่ทหารซึ่งปฏิบัติการอยู่ในสวนลุมพินีและเจ้าหน้าที่ทหารได้ปะทะกับกองกำลังคนชุดดำในสวนลุมพินีเป็นเวลานานประมาณสามสิบนาที และปรากฏภาพวิดีโอบันทึกเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ทหารบนถนนราชดำริเล็งปลยเข้าไปในสวนลุมพินีในลักษณะเตรียมพร้อมที่จะยิง ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่ทหารคนอื่นพูดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทหารด้วยกันที่อยู่ในสวนลุมพินี จึงมีการตะโกนบอกเจ้าหน้าที่ทหารในสวนลุมพินีให้หยุดยิงและนอกจากนี้ยังปรากฏภาพคนชุดดำใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก ยิงเข้าไปในสวนลุมพินีโดยเชื่อว่าเป็นภาพจากเหตุการณ์วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ทหารให้ข้อมูลว่าเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาบริเวณแยกเฉลิมเผ่า มีชายชุดดำใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก ยิงใส่เจ้าหน้าที่แล้ววิ่งไปทางวัดปทุมวนาราม โดยวิ่งเลียบไปตามกำแพงวัดและปรากฏภาพวิดีโอบันทึกเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ทหารเคลื่อนกำลังไปบนถนนพระรามที่หนึ่งบริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีสยามฝั่งสยามเซ็นเตอร์ ในวิดีโอนี้เจ้าหน้าที่ทหารพูดว่าพบว่ามีผู้มีอาวุธอยู่บริเวณเสาต่อหม้อรถไฟฟ้า จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ทหารคุ้มกัน เจ้าหน้าที่ทหารบางนายยิงปลยและแก๊สน้ำตาแล้วก็มีเสียงปืนดังอยู่เป็นเวลานานกว่าสิบนาที ในภาพวิดีโอนี้นะครับ ยังพบรอยกระสุนปืนบนทางเดินสกายวอล์กแล้วก็ต่อหม้อรถไฟฟ้า บี ที เอส ตรงแยกเฉลิมเผ่าซึ่งเป็นบริเวณที่มีผู้พบเห็น ว่ามีชายชุดดำเนี่ยอยู่ตรงนั้น มีทิศทางการยิงมาจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีสยามซึ่งมีเจ้าหน้าที่ทหารประจำการอยู่ และพบร่องรอยกระสุนปืนที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีสยามบริเวณชั้นที่หนึ่งซึ่งมีเจ้าหน้าที่ทหารอยู่ประมาณแปดรอย มีทิศทางการยิงมาจากด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติบริเวณแยกเฉลิมเผ่า แสดงว่ามีการยิงตอบโต้กันระหว่างเจ้าหน้าที่กับชายชุดดำจริง นอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจยังแจ้งว่าในตอนเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเนี่ยนะครับ มีการไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วพบรอยเลือดของบุคคลสองคนบริเวณแยกเฉลิมเผ่าถูกลากไปเป็นทางยาวตรงจุดก่อนถึงประตูทางเข้าของวัดปทุมวนาราม ซึ่งก็สอดคล้องกับการตรวจสอบจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่ตรวจพบรอยเลือดบริเวณแยกเฉลิมเผ่าด้วยเช่นกัน ก่อนหน้าปฏิบัติการการกระชับพื้นที่ของสอช.ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ยนะครับ มีคนพบเห็นชายฉกรรจ์อยู่ในวัดปทุมวนาราม แล้วก็มีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นหัวหน้าคนหนึ่งของกาดนปช.อยู่ในวัดดังกล่าวด้วย นอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งที่ได้พบกับผู้สื่อข่าวหญิงชาวจีนจำนวนสามคนที่ขอให้ตนช่วยพาออกมาจากวัดปทุมวนารามในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนั้นนะครับ เนื่องจากไม่ประสงค์จะอยู่ต่อในวัดปทุมวนารามเพราะกลัวเนื่องจากเห็นว่ามีชายที่ถืออาวุธอยู่ในวัดดังกล่าว วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจที่เกิดเหตุพบอาวุธปืน เอ็ม สิบหก จำนวนหนึ่งกระบอก อยู่ใต้รถกอล์ฟภายในวัดซึ่งจอดอยู่บริเวณศาลาสินทุเสกใกล้กับกำแพงหน้าวัด จากการตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นอาวุธปืน เอ็ม สิบหก กระบอกนี้เป็นปืนที่ผู้ชุมนุมเนี่ยยึดไปจากเจ้าหน้าที่ทหารบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมครับเจ้าหน้าที่ทหารร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจค้นพื้นที่และอาคารภายในวัดปทุมวนาราม พบปืนพกไทยประดิษฐ์จำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรจำนวน สามร้อย นัด แก๊สน้ำตา จำนวน สอง ลูกประทัดยักษ์และระเบิดปิงปองอีกจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ยังพบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนหลายรายการซุกซ่อนอยู่ภายในสวนป่าของวัดปทุมวนาราม อย่างเช่นอาวุธปืน เอ็ม สิบหก จำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด นัด ระเบิดขว้างชนิดสังหารจำนวน สี่ ลูกแล้วก็กระสุนปืนจุดสองสองสามหรือว่าขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรจำนวน สองร้อยสิบสอง นัด และกระสุนระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรอีก สี่ นัด เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตรวจพบอาวุธให้ข้อมูลว่า ได้รับข้อมูลจากประชาชนคนหนึ่ง จึงเข้าไปตรวจค้นบริเวณสวนป่าแล้วก็พบอาวุธหลายรายการดังกล่าวข้างต้นรวมทั้งบัตรกาดนปชหนึ่งใบโดยอาวุธและสิ่งของดังกล่าวนั้นถูกซุกซ่อนอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ในสวนป่าภายในวัดปทุมวนาราม นอกจากนี้นะครับ ในรายงานของคอปเนี่ยยังระบุรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการเผาสถานที่ต่างๆในคืนวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเอาไว้อย่างละเอียดด้วยนะครับ ระบุว่าอย่างนี้ครับ หลังจากที่แกนนำประกาศยุติการชุมนุมแล้วต่อมาในช่วงเย็นของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมมีเหตุเพลิงไหม้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ จุดทั้งบริเวณถนนราชปรารภ บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงบริเวณถนนพระรามสี่ชุมชนบ่อนไก่รวมไปถึงสถานีโทรทัศน์ช่องสาม โรงภาพยนตร์สยามและบริเวณใกล้เคียงบนถนนพระรามที่หนึ่ง อาคารร้านค้าบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาราชดำริห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นหลังจากเวลา สิบสี่นาฬิกาไปแล้ว ก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกามีกลุ่มผู้ชุมนุมแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีดำคลุมศีรษะประมาณ ยี่สิบ คน บุกเข้าไปในอาคารด้านประตูห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลด้านถนนพระรามที่หนึ่ง พร้อมกับถังดับเพลิงโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยห้ามไม่ให้เข้า ผู้ชุมนุมจึงถอยออกไปแล้วกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา โดยมีผู้ชุมนุมประมาณ ยี่สิบ คนพร้อมกับหนังสติ๊กระเบิดขวดและก็ระเบิดปิงปอง หลังจากนั้นเริ่มจุดไฟเผาแล้วโยนถังแก๊สเข้าไปประมาณ สิบ ถัง จากนั้นได้เกิดเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้นหลายครั้งเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา เจ้าหน้าที่ของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์จำนวน แปด คนได้รับบาดเจ็บจากระเบิดซึ่งเกิดจากระเบิดขว้างสังหารอันเป็นอาวุธสงคราม เจ้าหน้าที่รายหนึ่งกล่าวว่าคนขว้างสวมใส่เสื้อผ้าสีดำและสวมหมวกไหมพรมปิดหน้าเอาไว้ หลังจากนั้นไฟได้ลุกไหม้อย่างต่อเนื่องจากด้านห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลและก็ลามมาที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์จนเมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเจ้าหน้าที่จึงสามารถเข้าไปควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ เจ้าหน้าที่ทหารได้รับคำสั่งให้คุ้มครองหน่วยดับเพลิงเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้เนื่องจากต้องผ่านบริเวณที่ยังมีการปะทะกันและมีสิ่งกีดขวางอยู่บนท้องถนน กรณีเพลิงไหม้ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์หน่วยดับเพลิงเข้าไปดับเพลิงในพื้นที่ไม่ได้เนื่องจากความไม่ปลอดภัยและมีสิ่งกีดขวางอยู่ เมื่อได้ประสานไปทางผู้บริหารระดับสูงของกรุงเทพมหานคร ผู้บริหารจึงได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจซึ่งได้ให้คำแนะนำให้เข้าไปทางด้านหลังของห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน จึงสามารถเข้าไปได้เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที กรณีเพลิงไหม้ที่โรงภาพยนตร์สยามนะครับหน่วยดับเพลิงเข้ามาถึงสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สยามแต่เข้าไปในจุดที่เกิดเพลิงไหม้ไม่ได้ เนื่องจากมีการต่อต้านด้วยอาวุธสงครามจากคนชุดดำ จึงต้องถอนกำลังกลับไปที่สนามกีฬาแห่งชาติและสามารถเข้าไปควบคุมเพลิงได้ในช่วงเย็นแต่เพลิงได้ลุกไหม้ไปมากแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นประการที่สามนะครับ ประการที่สี่ครับ จากคำยืนยันของนายจตุพรซึ่งเคยเป็นแกนนำคนเสื้อแดงแล้วคุมเวทีราชประสงค์เนี่ยนะครับ จตุพรบอกว่ามีความพยายามที่จะซ้อนแล้วก็ยึดเวทีโดยคนของเจ้าของเวทีตัวจริง เพราะว่าต้องการให้นำไปสู่สถานการณ์ที่ตนเนี่ยได้ผลประโยชน์ถึงขนาดที่นายจตุพรเปิดเผยว่ามีการวางแผนที่จะยิงเข้าไปบนเวทีตอนประกาศสลายการชุมนุมเลยซะด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าสอดรับกับรายงานของคอปนะครับซึ่งยืนยันเช่นเดียวกันว่าตอนที่แกนนำประกาศสลายการชุมนุมเนี่ย เจ้าหน้าที่ทหารยังไม่ได้ลุยเข้าไปถึงสี่แยกราชประสงค์นะครับ โดยสอชมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ทหารทุกหน่วยหยุดปฏิบัติการและเตรียมพร้อมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ชุมนุมที่ต้องการจะเดินทางไปยังสนามกีฬาแห่งชาติเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาย้ำนะครับ ย้ำว่าเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปที่แยกราชประสงค์เลยตอนที่เสื้อแดงประกาศสลายการชุมนุมท่ามกลางเสียงระเบิดดังและห้างก็ถูกเผาไปแล้ว สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่มีการเผาทำลายสถานที่ต่างๆมีการยิงสกัดทหารโดยกองกำลังฝ่ายเดียวกับเสื้อแดงนั่นเอง อันนี้คือเฉพาะเหตุร้ายในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ ยังไม่รวมการเผาศาลากลางจังหวัดอีกสี่จังหวัด ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับ สารส้มบอกว่า เท่ากับเป็นการตอกย้ำความน่าจะเป็น ว่าปฏิบัติการที่พยายามจะสร้างสถานการณ์ความรุนแรงนั้นเกิดจากฝ่ายของเสื้อแดงด้วยกันเองนั่นแหละครับ